อะไรมีคนพูดละ
การ และ มีโครงการเยอะหลายโครงการ โครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งของ เป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยที่ต้องออกมานะครับพบปะหรือต้องมาสนับสนุนนะชุมชน
หน้ามืด
นะโรงเรียนนะครับ ก็พร้อมไปถึงนะตั้งแต่ผู้บริหารนะครับและอาจารย์สรุปว่า ผลผลิตดีต้องมีนะนำมาที่นี่อีกครับขอบคุณครับ